สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนอีกแล้วนะคะ ในภาคบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ ที่น่ารักทุกคนนะลูกเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ในวันนี้ วันนี้มีผู้เข้ามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยทั้งหมด สิบสาม คนนะคะ ดีมากเนาะ อ่านี่ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับห้องเรานะ โอเคค่ะเดี๋ยวคนไหนที่จะเข้ามาก็ให้เพื่อนตามมาทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดวิดีโอกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาต share screen เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค เรามาดูกันบทเรียนออนไลน์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ วันนี้เป็นบทเรียนออนไลน์นะคะ ในสาระที่สามนะลูก สาระที่สามว่าด้วยเรื่องของการฟังการดูและการพูดนะคะอันนี้ภาษาไทยนะคะ มันจะมีห้าสาระเนาะ วันนี้เราจะเรียนสาระที่สามก็คือสาระของการฟังการดูและการพูด วันนี้สาระที่คุณครูจะพูดนะคะ ก็คือการพูดนำเสนอความรู้จากการฟังและการดูนะคะ ปกติเราจะนำเสนอในเรื่องของการอ่านใช่ไหมโดยส่วนใหญ่นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เด็กๆคะ ทักษะกระบวนการที่เด็กๆสามารถแสวงหาความรู้ได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เด็กๆคะเราสามารถแสวงหาความรู้ได้จากทางไหนได้บ้างลูก เราใช้ทักษะอะไรบ้าง ที่เราเคยได้ยินในชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ มีสาระอะไรบ้างลูก เราฟัง เราฟังความรู้ต่างๆนะคะ มากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นเนาะ มันก็จะมีทักษะการอ่านใช่ไหมคะนักเรียน นอกจากทักษะการอ่านแล้วมีทักษะอะไรบ้างลูก ที่จะทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ทักษะการอ่าน มีทักษะอะไรอีกนักเรียน
การฟังครับ
อ่า ทักษะการฟัง อะไรอีกลูกสองแล้วนะ หนึ่งการอ่านใช่ไหมคะ สองการฟัง มีอะไรอีกลูก การอ่านการฟังมีอะไรอีกการพูดเก่งมากค่ะ
การพูดค่ะ
และมีอะไรอีกคะ
การดูค่ะ
การดู
อ่า การดูเก่งมากนะคะ ถูกต้องที่เด็กๆพูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นทักษะกระบวนการนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย จะมีทั้งหนึ่งทักษะการอ่าน สองทักษะการฟัง สามทักษะการพูด และทักษะการดูนั่นเองนะคะ สี่ทักษะนี้นะคะ เราจะใช้ในกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าทักษะทั้งสี่ทักษะนี้เราจะใช้ควบคู่กันไป เพื่อให้เราสามารถที่จะแสวงหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับความรู้ที่เราต้องการศึกษานะลูกนะ โอเค วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการพูดแสดงความรู้นะคะ จากการฟังและการดูนั่นเอง ก็คือเป็นสาระที่สามของการพูด การพูดก็คือการนำเสนอเรื่องที่ได้จากการฟังและดูเรื่องต่างๆนะลูก อ่า หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เราสนใจ เป็นเรื่องที่คุณครูกำหนดให้อ่านให้ฟังให้ดูก็ได้ค่ะ โดยนะคะ เราสามารถนำเรื่องราวที่ได้จากการอะไรคะ การพูด อ่า การฟังการดูตรงนั้นมาพูดลักษณะของการนำเสนอความรู้ ความคิด ตลอดจนเป็นลักษณะของการแสดงทัศนคติเกี่ยวกับการฟังและการดูได้นะคะโดยใช้ภาษาของตนเองนะนักเรียนนะก็คือเป็นลักษณะของการแสดงแนวคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับบทความที่ได้จากการฟังข่าวหรือการดูข่าวก็ได้ค่ะแล้วเราสามารถนำข่าวนั้นนะคะเอามาวิเคราะห์ว่า มันมีความน่าเชื่อถือไหมข่าวนี้เป็นยังไงนะคะเราดูแล้วเราได้แนวคิดอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับการใช้อย่างนี้เป็นต้นนะคะการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะทีนี้นะคะเราจะไปดูในส่วนของนะคะอ่าหลักการพูดนะคะการพูดอ่าแสดงความรู้และความคิดจากการฟังและการดูนะคะ อ่าตรงนี้หลักการพูดแสดงความรู้ความคิดจากการฟังและการดูนะลูกนะอ่ะมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะหลักข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องพิจารณาก่อนค่ะว่าเนื้อหาสาระนะคะที่เด็กๆนะคะจะนำมาวิเคราะห์นั้นนะคะอ่าเราจะนำมาจากไหนนะคะเช่นนำมาจากอะไรคะจากข่าวใช่ไหมคะจากการดูข่าวจากการพิจารณาข่าวหรือจะเป็นลักษณะของบทความก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการดูโฆษณาก็ได้ค่ะนักเรียนแล้วเราก็มานำเรื่องราวเหล่านั้นนำมาวิเคราะห์นะคะตอนนี้คุณครูได้ยินเสียงใครเปิดไมค์ให้นักเรียนปิดไมค์ด้วยนะคะเสียงมันดังมากค่ะตอนนี้ ให้นักเรียนปิดไมค์นะคะครูเปิดได้คนเดียวนะคะตอนนี้ อ่ะโอเคนะคะเมื่อเราพิจารณานะคะเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องที่ฟังและดูเรียบร้อยแล้วนะคะ
กันอ้วน ปิดไมค์
ให้นักเรียนนะคะข้อสองนะลูกฟังหรือดูเนื้อหาของเรื่องนะคะให้เข้าใจนะคะว่าเนื้อหาของเรื่องที่เราพิจารณานั้นนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและเรานำเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเอามาวิเคราะห์จากการฟังและการดูให้ได้นะคะว่าลักษณะของเรื่องนั้นนะคะเราดูแล้วเราได้อะไรบ้างนะคะสามารถที่จะนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไรนะคะตลอดจนการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการฟังและการดูนะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเลือกเรื่องแล้วฟังเรื่องแล้วพิจารณาแล้วอ่านเนื้อหาแล้ววิเคราะห์แล้วสังเกตดูแล้วทำอะไรต่อข้อสี่นะคะเราจะนำเรื่องราวที่ได้จากการฟังและการดูนำมาเขียนสรุปนะคะเรื่องด้วยภาษาของตนเองนะคะโดยใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดและใจความนะแล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้ข้อห้านี้เป็น keyword เลยนะคะเมื่อเราพูดนะคะแสดงความรู้ความคิดจากการฟังและการดูเด็กๆต้องสามารถพูดในส่วนของการนำเสนอข้อมูลนะคะว่าข้อมูลที่เขาต้องการนำเสนอมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแสดงความคิดเห็น เสนอแนะนะคะหรือแนวทางนะคะในการอะไรคะในการอ่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องหาของเรื่องเรื่องนั้นนะคะถ้าสมมติว่าคุณครูจะให้เธอแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเธอจะต้องสามารถพูดนำเสนอความรู้ได้ว่าเนื้อหาเรื่องที่เธออ่านหรือเรื่องที่เธอฟังและเรื่องที่เธอดูนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ และข้อหกค่ะ เมื่อเราทราบความหมายแล้วเรามีการนำเสนอแล้วเราเขียนสรุปเรื่องแล้วเราก็ต้องมาทำอะไรคะ มาตอบคำถามค่ะจากการฟังคุณครูอาจจะมีการยิงคำถามหรือให้เธอดูหรือให้เธอฟังข่าวนะคะแล้วคุณครูก็ถามว่าข่าวนี้เธอดูแล้วนะคะเธอคิดว่าอ่านะสาระสำคัญนะคะน่าจะกล่าวถึงเรื่องอะไรสองถ้าอ่า คนคนนี้นะคะไม่กระทำการแบบนี้นะจะเกิดผลอย่างไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เชื่อฟังจะเกิดผลอย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะคะให้เราตั้งคำถามและตอบคำถามในเชิงเหตุผลเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆเกิดอะไรคะเกิดความคิดนะคะเราสามารถที่จะคิดตามคิดนอกกรอบหรือคิดเกี่ยวกับลักษณะของการเสริมเรื่องที่ได้จากการฟังและการดูนะคะตลอดจนเราสามารถที่จะอะไรคะวิเคราะห์เกี่ยวกับแนวทางนะคะในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราเป็นตัวละครกอนะเราเป็นคนอยู่ในสถานการณ์ข่าวนี้เราจะทำแบบเขาไหมอ่าถ้าเราไม่ทำนะคะมันจะเกิดอะไรมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างไรต่อตัวเราแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณะของการวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ได้จากการฟังและการดูนั้นนะคะเด็กๆจะต้องใช้อะไรคะการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบนะคะว่าเนื้อหาที่เขาต้องการสื่อสารนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะได้ไปสืบค้นข้อมูลนะคะจากสื่ออินเทอร์เน็ตโดยให้เด็กๆนะคะเขียนเป็นลักษณะของการนำเสนอนะคะการนำเสนอเรื่องราวนะคะที่ได้จากการฟังและการดูมานะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนสรุปลงในสมุดของตนเองนะคะคนละหนึ่งเรื่องเด็กๆจะเป็นเป็นลักษณะของการสรุปเป็นลักษณะของข่าวก็ได้ค่ะเป็นลักษณะของข่าวหรือว่าบทความก็ได้นะคะว่าดูแล้วนะคะแนวคิดหรือข้อคิดจากข่าวเรื่องนี้นะคะเราได้แนวคิดอะไรบ้างแล้วก็สรุปนะคะสาระสำคัญลงไปนะคะเขียนเนื้อหาของข่าวลงไปนะคะก็เอาเนื้อหาของข่าวที่มันมีความสร้างสรรค์นะข่าวฆ่ากันตายไม่เอานะลูกเอาข่าวที่มันมีความสร้างสรรค์นะคะแล้วก็จะลงใจเนาะอ่าดูแล้วนะคะช่วงนี้ข่าวโควิดมันเยอะก็เอาข่าวอย่างอื่นที่มันมีความน่าสนใจนะคะข่าวโอลิมปิกข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็บอกนิดนึงว่าตอนท้ายของข่าวนะคะเราได้แนวคิดอะไรบ้างนะคะจากการฟังและการดูการพิจารณาดูข่าวนี้เราได้แนวคิดอะไรบ้างในตอนท้ายด้วยเหมือนกับอ่านนิทานแล้วก็บอกข้อคิดในตอนท้ายด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องการพูดแสดงความรู้นะคะและความคิดนะคะจากการฟังและการดูนะคะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะนักเรียนนะสำหรับชั่วโมงนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ